คนที่ทำงานกับเด็กนะคะจะต้องรู้เรื่องของจิตวิทยาเด็กนะคะไม่ว่าจะเป็นลักษณะของนักจิตวิทยาเด็กโดยตรงนะคะหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะทำงานอยู่กับเด็กที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมเด็กอย่างเช่นครูพี่เลี้ยง ครู ที่ดูแลเด็กหรือว่าคนที่ดูแลเด็กเล็กใน ศูนย์ดูแลเด็กเล็กทั้งหลายนะคะอันนี้เกี่ยวข้องอย่างมากๆเลยที่สังคมต้องการ อีกวัยหนึ่งค่ะก็คือผู้สูงอายุนะคะตอนนี้เรามีสัดส่วนผู้สูงอายุเนี่ยประมาณ 14% พอๆกับเด็กนะคะแต่เดี๋ยวพอปี 2570 เป็นต้นไปเนี่ยสัดส่วนผู้สูงอายุในสังคมของเราจะกลายเป็น 30% ขึ้นมานะคะเรื่องของพัฒนาการของผู้สูงวัยนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญอันหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ของผู้สูงวัยกับครอบครัวเองด้วยแล้วก็เรื่องของศักยภาพต่างๆความมั่นใจ นะคะของผู้สูงวัยทั้งหลายนะคะงั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางเราแล้วก็ทางสถาบันคุณวิชาชีพเห็นความสำคัญของเรื่องของสองวัยนี้ก่อนนะคะไม่ได้แปลว่าวัยอื่นไม่สำคัญนะคะแต่ความสำคัญเร่งด่วนขอเน้นที่วัยเด็กกับวัยผู้สูงอายุนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มีทั้งหมด5วิชาชีพนะคะก็คือนักจิตวิทยาพัฒนาการเด็กนะคะนักจิตวิทยาพัฒนาการผู้สูงวัยแล้วก็อาชีพของผู้เหมือนกับผู้ช่วยเราเนี่ยค่ะก็คือผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวกับพฤติกรรมเด็กนะคะอย่างที่เรียนไปแล้วรวมทั้งเรื่องของนักจิตวิทยาผู้สูงวัยก็จะต้องมีผู้ที่ปฏิบัติงานในแง่ของการดูแลผู้สูงวัยนะคะทั้งในศูนย์ต่างๆชมรมผู้สูงวัยต่างๆรวมทั้งอาชีพที่5ค่ะก็คือเหมือนกับเป็นนักจิตวิทยาในเบื้องต้นนะคะแต่ยังไม่ขึ้นเป็นนักจิตวิทยาวิชาชีพก็คือเป็นอาชีพของผู้ที่จะต้องประเมินและคัดกรองในเบื้องต้นว่า เด็กหรือครอบครัวหรือผู้สูงวัยที่ต้องการพบนักจิตวิทยานั้นเนี่ยต้องการความ specialize หรือต้องการการได้รับการ support ทางด้านไหนอาชีพนี้ก็ให้นึกถึงเหมือนกับเป็น psychology manager ค่ะเป็นเหมือนผู้จัดการนะคะที่จะต้องเป็นคนที่ได้เจอกับครอบครัวได้เจอกับเด็กหรือผู้สูงวัยและคนคัดกรองในเบื้องต้นก่อนที่จะส่งให้กับนักจิตวิทยาพัฒนาการต่อไปค่ะ